อะไร
ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาซอย9คือติดกับเซ็นทรัลพัทยา
วันนี้มาร้านหนึ่งเป็นคาเฟ่ที่กำลังดังมากเลยนะคนแบบนิยมมากหนึ่งสะอาดสองก็ถ่ายรูปสวยพบเจ้าของเลยคุณเต๋าครับ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ออสสวัสดีครับ
คุณเต๋าสวัสดีครับ ต่างคนต่างพูด
คนละเสา
คนละเสา
อ๋อคุณเต๋าเหรอครับ
คนละเสา
โอ้
โอ้
โอ้วันนี้ดีใจเดี๋ยวนะคุณเต๋ามานี่เลยต้อนรับครับคุณเต๋าดราก้อนไฟอดิศรครับสวัสดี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 ครับ
ครับพี่ครับ สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามาถึงพัทยาไม่รักไม่คิดถึงไม่มา
เป็นไงครับพี่
ใช่ใช่
บอกเลย
มากขอบคุณ
อันนี้
ว่า
มากขอบคุณมากเลยพี่
ตั้งใจมาจริงๆตั้งใจมาจริง
เราอยู่กันที่ร้านอะไรครับตอนนี้
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ร้าน Our Shot ครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆติดกับห้างเซ็นทรัลพัทยาครับผม
แล้วก็ติดกับร้านนวดชื่อว่าชีวารมณ์ด้วย
ถูกต้องครับ
เจ้าของเดียวกันแต่งงานอยู่พัทยาปุ๊บแม่ยายทำมา
ใช่ นี่คือฮุบฮุบ
เขาเรียกว่ามาขยายมาเพิ่มเติม
ง่ายๆพี่เต๋า
ง่ายๆเลย
ฮุบ
ฮุบ ไปกินกาแฟดีกว่า
ไปครับ
ไปพัทยาซอย9นะนี่ป้ายอยู่นี่
เข้ามาข้างในแล้วโอ้โหสีส้มหมดเลยนะสวยสดใสเลย
ใช่ครับ
ครับ
ไปไงมาไงพี่เต๋าถึงอยากมาทำไอ้ร้านกาแฟเพราะว่าเรารู้ว่าคุณทำร้านนวดถูกไหม
คือจริงๆแล้วเป็นสายคาเฟ่พี่ชอบไปเที่ยวคาเฟ่แล้วก็ชอบดื่มกาแฟไปกับภรรยาเนี่ยแหละ
ไปกับใคร อ๋อ
แล้วก็
ก็ไปกับครอบครัวไง
อ๋อ
ไปกับครอบครัวเอ๊ะทำไมพี่ส่งมาอย่างเงี้ยไม่ดี
ไปกับลูกชายด้วย
<laughs>
พี่
มันเป็นอย่างนี้พี่เต๋าถ้าสมมติว่าคาเฟ่สมัยก่อนเนี่ยกับคาเฟ่สมัยนี้
มันไม่เหมือนกัน
มันคนเหมือนกันถ้าคาเฟ่สมัยหนูเนี่ยมันก็จะเป็นแบบพวกวิลล่าคาเฟ่
เออ อ่า
ดาราคาเฟ่นั่นก็คือไปจก
อ๋
ไปล้วงไปคล้องอะไร
ไปไม่ใช่
อ
ไปคล้องอะไรนักร้อง
จบ ไปเที่ยวไปดูนักร้องแล้วก็ไปจีบ
อ่
ประมาณนั้น
เขาคือบ้านคุณชอบกินกาแฟ
า ชอบดื่มกาแฟ
เหรอ
แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องกาแฟมาว่าเอ้ยกาแฟเนี่ยมันมีประเภทไหนบ้างอะไรยังไงบ้าง
ก่อนอื่นเลยพี่เต๋า
อืม
อันนี้มันคืออะไรพี่
เค้กเมโนวิทครับมันจะเป็นเลมอน
เมน
ออกเปรี้ยวๆ
โอเค
ลองดู
นิดนึง
ต่อเรื่องกาแฟต่อ
เดี๋ยวต้อนรับน้องนาวอ่ะสวัสดีครับสวัสดีน้องนาวด้วยน้องนิ
ครับ
น้องนาวดีครับ
วนะครับ คือมาออกทั้งคู่ไม่สะดวกเพราะว่า
ใช่
ลูกยังเล็ก
มี
คือ
อยู่
น้อง
อย่างนี้ผมอาจจะเป็นสายกาแฟส่วนว่าภรรยาผมเนี่ยจะเป็นสายเบเกอรี่
อ๋อ
อ๋อ
ไปด้วยกันได้
ใช่
คุณไปเจอกันได้ยังไง
ไปเจอกันที่ Warm Up ไม่เกี่ยวอะไรกันกับคาเฟ่ไม่
อ๋อไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วเจอกัน
ใช่ไปพบรักกันที่นั่นคือก่อนหน้านั้นเนี่ยผมไปขอพรมา
เห็นปุ๊บชอบเลยไหม เดี๋ยวนะ
ขอให้เจอเนื้อคู่
ตอนนั้นคุณเป็นดราก้อนไฟแล้วนี่
เป็นดราก้อนไฟแล้วครับ
เดี๋ยวดราก้อนไฟไปขอพรขอให้เจอเนื้อคู่คือเขาอ่ะโอ้โหดราก้อนไฟคือคนมาชอบเยอะมาก
คืออารมณ์เหมือนแบบเราอยากจะเจอเนื้อคู่อยากจะมีคู่ชีวิตแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยาก มีครอบครัวแหละถูกป่ะ
ประมาณนั้นครับพี่ผมคืนนั้นไปเที่ยว Warm Up
อ่า
ช็อตเหมือนในหนังเลยแบบคนเป็นร้อยเป็นพันนะพี่นะแต่ว่าช็อต
แต่เหมือนไฟโฟโล่ส่องมาให้ที่เขาคนเดียว
ใช่แล้วมันเป็นภาพ slow แบบผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านแล้วตาผมแบบปุ๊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 บมองตามจนแบบ
ละสายตาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยพี่
ไม่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้พี่บางทีแบบว่า
ของคุณเป็นป่ะ
หนูไม่ค่อยเป็นแต่พี่อ้อจะเป็นสมมติเบอร์222พี่อ้อบอกเฮ้ย
<laughs> ละสายตาไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
โอ้
ไปไหนมาวะเขาจะถาม
โหเนี่ยละสายตาไม่ได้เลยไม่ใช่คนดูแล้วเมียผมเนี่ย
เดี๋ยว <laughs>
อ๋อแล้วก็เลยชอบแล้วก็ค่อยๆคุยแล้วก็แต่งงาน
ประมาณนั้น ใช่
ไม่ถามพี่เต๋าว่าพี่เต๋ารู้ไหมว่าเขาเป็นนักแสดงเป็นดารา
กัน
ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยแล้วน้องเขาก็ไม่รู้จักผมด้วย
ไอ้ยะ
แบบว่าไม่รู้ว่าคุณคือใครแล้วเราคือใครใช่แล้วเราค่อยแบบคุยกันมาค่อยๆพัฒนากันมาครับเรื่อยๆจนคบกัน
เขาไม่รู้ด้วยเหรอว่าคุณคือใคร เออ เว้ย
อะไรก็ดีนะพี่เต๋าหนูบอกเลยนะแต่พี่จะเอาไอ้ตรงนั้นอะอยู่กับตรงนั้นไม่ได้เพราะหนูไม่มีอะไรดื่ม
เออ อ๋อโอเคโอเค
คือหนูไม่มีอะไรดื่มเลย
เดี๋ยวนะนี่ไม่ได้ tie-in นะดูมือ
คุณผู้ชมครับก็เป็น
<laughs> นี่ <laughs>
เดี๋ยวไม่เห็นป้ายเดี๋ยวไม่เห็นป้าย
ก็เลยแบบมาตั้งครอบครัวแล้วคุณก็ย้ายมาอยู่นี่เลยถูกไหม
หลอดหลอดหลอด ใช่ครับมาอยู่นี่ได้ประมาณ เกือบ8 ปีแล้ว
เอาว่าถ้าเป็นคนชอบกาแฟก่อน
อืม
เรากินมาประมาณ2แก้วแล้วอันนี้คืออันนี้เป็น
ต้องคนไหม
double แล้วมันจะเข้มขึ้นอีกนิดนึงแล้วมัน
ใช
อ่า
หอม่กาแฟเขาไม่เปรี้ยวนะครับแล้วก็กลิ่นของเม็ดกาแฟหอมมากทีนี้มาถึงตัวเบเกอรี่เรากินครัวซองก่อนอันนี้อร่อยมากนะ
ไหนดูดิลองดิลองดิพี่ลองเอาส้มไปลองพี่
ตัวผิวเนื้อครัวซองอ่ะ
แลกกันแลกกันแลกกัน
อ่า
กรอบดีมากเลยเป็นไงอร่อยไหม
เป็นไงครับ
ครัวซองอร่อย
อยากให้พี่ลองนี้
เค้กอ่ะ
โอ้ยเขาทำเป็น layer เป็น layer เป็นชั้นๆไว้เยอะเลย
อ่า
อันนี้มากกว่าหมูนะ
อะไรครับผม
หมูมี 3 ชั้นนี่มีหลายชั้น
อันนี้ <laughs> ชอบอาจารย์
อือหือ
หนูถามพี่เต๋าก่อนอันเนี้ย
ครับพี่
ต้องดูดเลยหรือว่าคนดีกว่า
คนดีกว่าครับใช่อันนี้เราทำให้เป็น layer ให้มันดูสวยๆนะพี่เนาะ
มันมีวิธีกินสองแบบ อันนี้มันมีวิธีกินสองแบบพี่โก้ถ้าต่างประเทศอ่ะมันจะเอาหลอดปักไงแล้วก็ค่อยดูดไล่จากข้างล่างขึ้นมา
ยังไงครับ
ไม่หนูอยู่เป็นไทยไม่ต้องพูดถึงต่างประเทศ อยู่ไทยกินแบบคนไทย
<laughs>
ก็โอเคถ้ากินแบบคนไทยก็คนเลยแต่ถ้าต่างประเทศก็จะคำแรกอ่ะเขาจะดูดไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อนจากนั้นคำที่สองเขาค่อยคน
เออ
นี่กาแฟใช่ไหม
ใช่ครับเป็น cold brew ครับ
อุ้ยแต่มันแบบมันดูแบบหนูกินได้
อ้าวพี่เต๋า
โคบู
ครับพี่
แล้วร้านเนี้ยมันตั้งใจให้มันถ่ายรูปสวยแบบนี้เลยเหรอถามจริง
เออ
ตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเพราะว่าคาเฟ่สมัยใหม่เนี่ยคือมันจะต้องมีมุมถ่ายรูปให้ลูกค้าแต่พอเราเปิดมาแล้วเนี่ยคือลูกค้าคนไทยเนี่ยเขา
อ่ะ
น้อย
จะชอบถ่ายรูปใช่แต่โซนเนี้ยคนไทยน้อย
อ่ะ
น้อยเพราะโซนนี้มันเป็นโซนฝรั่งหมดเลย
น้อยอ๋อ
ใช่กลับกลายว่าเป็นชาวต่างชาติ
ใช่เพราะเมื่อกี้
เข้า
อืม
คุณผู้ชม
มาแล้วก็มานั่งดื่มนั่งคุยอะไรกันอืม
เราอะเข้ามาถ่ายเนี่ยหนูบอกเลยนะว่าต่างชาติก็เดินเข้ามาเราก็เกรงใจต่างชาติแล้วต่างชาติเขารู้ไหมว่าเราเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นดารา
เขารู้ไหมคุณเป็นดราก้อนไฟอ่ะ
มีบางกลุ่มครับที่เขารู้จะมีลูกค้าประจำที่เข้ามาแล้วก็จะรู้ว่าเอ้ยเราทำงานอะไรบ้าง
อ๋อ อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยที่มาแบบเป็นระยะเวลายาวๆเนี่ยเขาจะมาที่นี่ทุกวันเขาจะเจอร้านแล้วก็จะเจอกาแฟที่เขาชอบ
ถ้าคุณมาตรงนี้ถ้าใกล้เซ็นทรัลพัทยานี่คือร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งที่คุณวางใจเขาได้เลยนะในเรื่องรสชาติกาแฟกับเบเกอรี่นะ
ต่อมาครับพี่เต๋าอันนี้คือ
ชีส
บาร์ชีสเค้ก
ตัวนี้เป็นชีสเลย
เชฟมันไหม้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา burn ข้างหน้าให้มันได้กลิ่น
เออเขา ตั้งใจให้ไหมครับผม
อ๋อ
เขาต้องการให้แบบ
ผมนึกว่าเอาของไม่ไหม้มาเสิร์ฟลูกค้าบ้าบอเปล่าเขาต้องการให้ต้อง
no อันนี้มันเป็นการ burn ด้านหน้าเพื่อให้มันมีกลิ่นของการแบบไหม้ๆนิดนึงแล้วก็คุณจะเจอกับชีสข้างล่างหอมๆเลย
หอม เออว่ะ
อ่า
พี่อ๋อลองเดี๋ยวนะ ก็ลองดูอร่อยมาก
อะไรตรงไม่ไหม้อ่ะ
ไม่ดีพี่มันเป็นมะเร็ง
คือมันอร่อยไอ้ตรงหน้าพายที่มันไหม้ข้างบนอ่ะ
มันหอมหอมจริงพี่เต๋า
มันหอมมากคือต้องบอกก่อนว่าเบเกอรี่บ้านนี้แต่ไม่ได้หวานแบบหวานแหลมๆนะไม่ได้
ครับผม
ไม่
หวานมากแล้วก็ถ้าจะบอกว่าในความเข้มของชีสก็ชัดเจนในความหวานก็ชัดเจนกลิ่นหอมทั้งหมดชัดเจนเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ชอบเบเกอรี่ได้เลยแม้กระทั่งตัวรามอันเนี้ยที่มันเป็นแบบมะนาวแบบเนี้ยมันก็จะแบบมีกลิ่นของมันชัดเจนหอม
เมนู ครับ
layer ทำดีหมดเลยอร่อย
ไม่ไอ layer ดีไม่เท่าไหร่หนูทำไมอ่ะหนูเอาเนี้ยติดใจอย่าว่าหนูบูลลี่ร้านนะพี่เต๋า
ครับพี่
เออ
คือหนูรู้สึกว่าเชฟมักง่าย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันหกเลอะหมดเลยเห็นไหมเนี่ยเอามาป้ายเนี่ยดูดิ
เอา
ทำไมไม่วางดีทำไมทำงานแบบมักง่ายอย่างงี้หยอก
มันเป็นดีไซน์เขา
หยอก
อันนี้ไม่เท่าไหร่
<laughs>
ดูดิเนี่ยเทเลอะหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เดี๋ยว
ตั้งใจตัวนี้ตั้งใจเลย
อันนี้เมนูอะไรพี่
ตัวนี้ชื่อซาลาโวครับเป็นเค้กฟิลิปปินส์ฮะแล้วก็จะมีถั่วแบบว่าเป็นอัลมอนด์แล้วก็ layer ของถั่วอยู่ด้านใน
เฮ้ยไม่เคยกินฟิลิปปินส์เหรอ
อันนี้หาทานยากมากครับ
เดี๋ยวนะพี่โก้ขอลองหน่อย
เฮ้ยพี่เหรอ
<coughs> มีส่วนผสมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
เดี๋ยวนะ มันจะมีสองโซนมันจะมีสองโซนด้วยกันนะคุณผู้ชมตัวที่หนึ่งคือจะเป็นเค้กแล้วก็มีตัวถั่วค่อนข้างเยอะครับอีกอันหนึ่งคือเป็นตัวครีมของเขาอ่ะ
คาราเมลครับใช่
ใช่
มันชื่ออะไรนะพี่เต๋า
ซาลาโวครับ
เฮ้ยอร่อย ถ้าคนที่ชอบรสสัมผัสแบบเคี้ยวแล้วมันมีความหอมของถั่วนะเอาว่าคุณไม่เคยกินแบบนี้แน่ๆไม่เคยกินไม่เคยกินเค้กแบบนี้เลยคือตรงช่วงชั้นนะเอาไม่รู้ว่ามันเป็นชีสหรือมันเป็นเมอแรง
กรุบๆด้วย ใช่
อืม
อร่อยมาก มันจะหอมไม่ได้หวานมากเด็กๆทานได้เลยนะเนี่ยคือแบบซึ่งมันมีถั่วเป็นโปรตีนดีด้วยก็
อ่ะประมาณนี้พี่
อันนี้อะไรพี่เต๋า
ตัวนี้เป็น dirty ครับเป็นช็อกโกแลตฮะแล้วก็มีเป็นครัวซองราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็มีผงโกโก้หน่อย
คือชื่อมันก็บอกเลยว่าเลอะสกปรกเลยพี่โก้ชื่อมันคือ
อืม ใช่
dirty dirty แปลว่าเลอะเทอะเลยอะฝั่งหนึ่งมันจะเป็นเหมือนผงโกโก้ป่ะเฮ้ยโหเสียงกรอบมากเลยอะ
ใช่ใช่ครับ
กรอบมากกรอบมาก
อืม
มันเป็นครัวซองอยู่ข้างในใช่ป่ะ
ใช่ครับจริงๆเป็นครัวซองครับ
เป็นครัวซองแล้วเป็นไส้ช็อกโกแลตอยู่ข้างในด้วยขอลองหน่อยนะ
หนูก็ช็อกโกแลตไม่ค่อยอิ่มอันนั้นไม่ลองหรอกเอาตามไปเถอะ ทำจากขนาดนั้นเอาตามด้วยพี่
วันนี้ Our Shot พอมันเดินทางมาประมาณนี้ถูกใจยัง
คือตอนแรกเนี่ยเรามองว่าเฮ้ยร้านเราจะต้องมีคนเข้ามาถ่ายรูปเยอะแยะมากมายมาต่อแถวอะไรกันแต่พอเปิดไปเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่า target ของลูกค้าที่เดินอยู่เนี่ยเป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่ฐานลูกค้าก็เลยเปลี่ยนไปถามว่าตอนนี้เรา happy ไหมเรา happy เพราะส่วนใหญ่ลูกค้า 80-90% เนี่ยเป็นชาวต่างชาติแล้วเขาก็ติดใจในรสชาติของกาแฟแล้วก็ในส่วนของเบเกอรี่ของเรา
อ๋อ
ก็ถือว่าตรงเป้าแล้ว
ถือว่าตรงเป้าแล้วครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วเป็นชาวต่างชาติ
อืม
และที่สำคัญคือหลังจากที่เรามานั่งเนี่ยลูกค้าหมุนเวียนออกมาคือจุดเริ่มต้นเนี่ยหนูเชื่อว่าพี่เต๋าหรือแม้กระทั่งแฟนพี่เต๋าหรือกระทั่งคุณแม่ยายเนี่ย แน่นอนอยากจะให้ชื่อเสียงของพี่เต๋าเนี่ยโปรโมทร้านถูกไหมแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยของมันขายตัวมันเอง
ใช่
ถ้าคนชอบเบเกอรี่นะผมว่า
เออ
taste ของนาวมันโอเคมากคือหมายถึงว่าผู้ใหญ่ทานได้นะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างว่าเอ้ยนี่เป็นแบบคุณเต๋าสมชายอะไรอย่างงี้นะไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวจะโดนตกก็ต้องนี้แหละ
<laughs>
อ๋อพี่เพื่อนเล่นมึงเหรออ๋อ
<laughs> หยอกหยอกพี่เต๋าผมว่าถ้าคุณแบบมาพัทยานี่คือหนึ่งคาเฟ่ที่เอาว่าเราไว้ใจในเรื่องรสชาติอาหาร รสชาติของเบเกอรี่กับกาแฟได้คำว่าไว้ใจมันหมายถึงงี้เลยนะคือแบบจ่ายตังค์ไปแล้วมันรู้สึกมันโอเคอ่ะกินแล้วมันโอเคอ่ะคือถ้าจ่ายไปแล้วกินแล้วไม่โอเค
จริง
ผมก็จะไม่พูดนะผมก็จะไม่พูดประโยคแบบนี้ออกมาแน่ๆวันนี้
พี่ออสจะรู้ดีว่าอย่างช็อกโกแลตเนี่ยพี่ดาวหนูจะไม่ค่อยอินเอาตรงแต่ว่าถ้าเป็นพวกคาราเมลหรืออันนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
ครับ แมคคาเดเมียครัวซองครับ
แมคคาเดเมีย
อร่อยมากอร่อยจริง
the best มากคุณผู้ชม the best มาก
เดี๋ยวนะมันมีอีก2อันที่เราอยากรู้จักก่อนที่เดี๋ยวเราจะข้ามไปร้านนวดแล้ว
อ่า
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
ตัวจริงปะวะ
เรียก
แล้วสนับสนุนไปเยอะด้วย
คุณใครอ่ะ คุณบอกมา
เดี๋ยว
คุณเป็นเจ้าของร้านนี้หรือเปล่า
คุณครับ
ผมจะเอาหลอดแทงคอคุณ
มันอันตรายมากนะมีหลอดด้วยอันนี้คือเลมอนทาร์ต
มีอะไรก็ถามแต่เมียเว้ยเฮ้ย
มันเป็น seasonal ครับพี่มันเป็นอะไรที่แบบเข้ามาใหม่
อ๋อ
เป็นตามฤดูกาลก็มีเลมอนทาร์ต
เป็น lemon tart
นี่แหละต้องถามเมียไหม
อันนี้อะไร
วอน
ไม่
อันนี้อะไร
อะไรครับอันนี้อะไร
ตัวเอง
พี่ดาวอันนี้อะไร
พี่นาวอะไรเนี่ย
วอลนัทโดม
จบที่หลังไม่ต้องถามเลยมันเหมือนเราถามล้านยังไงไม่รู้ก็คุณผู้ชมหนูบอกเลยว่าใครมาพัทยากลางนะ
มาเลย
ไม่ว่าจะแวะมางานอะไรแล้วแต่หนูอยากให้ลองมาที่นี่คุณผู้ชม
อืม
Our Shot
คนไทยชอบมาแล้วฟินคือได้ถ่ายรูปอาหารสวยๆและรสชาติกาแฟหรือรสชาติอาหารเนี่ยดีอยู่แล้วและที่สำคัญคือสะอาดมันสะอาดสะอ้านคือสะอาดตาแบบนั่งก็สบายใจจริงคุณผู้ชม
สะอาดอ่ะ สะอาดสะอาดมาก พี่เต๋าอันนี้ก็คือถ้าเราเรียกก็คือ our shot นะซึ่งสมมุติถ้าเรากินอันนี้เสร็จแล้วเราไปนวดได้ไหม
ครับผมได้เลย
ร้านนวดคุณชื่ออะไรนะ
ชีวารมณ์ครับ
ชีวารมณ์อันนี้นวดจริงๆใช่ไหม
ครับ นวดจริงๆครับผม
ดูอ่านได้ป่ะ
<laughs> พี่ต้องการอะไร
ได้ป่ะ
เฮ้ย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ใช่
คุณผู้ชมไปร้านนวดดีกว่า
ไปครับ
พี่เต๋าอันนี้เราไม่จ่ายนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่ในร้านนวดแล้วอันนี้ก็เป็นของพี่เต๋าเหมือนกันกับครอบครัวถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะพี่เต๋า
ชีวารมณ์ครับ
ชีวารม
ใช่ครับ
คุณมีกี่สาขา
ชีวารมณ์ในพัทยาเนี่ยมี7สาขาแต่ที่ผมดูแลคือ <laughs> ครับ
เจ้าสัวเจ้าสัวเลยครับผม มี7สาขาแต่ที่คุณดูแล
7 สาขา 4สาขาครับ
4 สาขา
ครับผม
นี่ก็เป็นหนึ่งในสาขาที่พี่เต๋าดูแล
ใช่ครับ
คุณผู้ชมเราลืมเรื่องร้านนวดที่เป็นแบบแต่ก่อนเลยนะอันนี้มันเป็นแบบ modern ทันสมัยสะอาดสะอ้านผ้าม่านสวยมีการทำตกแต่งภายในปกติมันก็จะเป็นแบบตึกแถวเลยนะ
ตั้งใจครับพี่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือคุณแม่ยายผมเนี่ยคือทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านนวดมาก่อนแล้วก็เราจะเห็น
อ่าฮะ
pattern ของร้านนวดเนี่ยมันมีรูปร้านนวดแล้วก็มันดูแบบแถวเนี้ยคือเป็นอย่างนั้นหมดเลยเราอยากจะเปลี่ยนให้มันแบบมินิมอลมากขึ้นเข้ามาแล้วรู้สึกสบาย cozy มากขึ้นเราก็เลยแบบว่าเอาคาเฟ่เนี่ยเข้ามาอยู่ในร้านนวดประมาณนั้นครับ
อ๋อ
มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ครับ
คุณเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
เปิด 11 โมงครับปิด
อะไรฮะ
5 <laughs> ปิด5 ทุ่ม
ใช่
เมื่อกี้คุณไปไหนมาครับโอ้ตาแดงด้วยตาแดง
คุยกันเบาๆรบกวนแขกคนอื่นทำงานใช่ไหม
ใช่ใช่ ให้มีความสุขคุณผู้ชมวันนี้ชีวิตพี่เต๋าเป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ไหม
ผม happy กับการที่ได้ดูแลลูกได้ดูแลครอบครัวมีลูก2คนตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตมันเติมเต็มแต่ใน part ของธุรกิจเนี่ยผมก็สนุกแล้วผมรักกับการทำถามว่าผมจะหยุดอยู่แค่นี้ไหมผมสนุกอ่ะผมก็อยากทำเพิ่มไปเรื่อยๆทำเพิ่มเรื่อยๆ อยากจะสร้างแบรนด์ให้มันชัดเจนมากขึ้น
หนูว่าพี่เต๋า กับคำว่าครอบครัวนะอย่างพี่อ้ออย่างพี่เต๋ายังถือว่าเป็นครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อ่ะหมายความว่ามีพ่อมีแม่พ่อแม่รักกันดูแลลูกแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็ธุรกิจอ่ะมันจะเติบโตมันจะได้กำไรหรือมันจะขาดทุนมันอยู่ที่เศรษฐกิจของประเทศด้วย ถูกไหมพี่
อืมครับ
แน่นอนทำธุรกิจมันมีความเสี่ยงหมดแหละพี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างพี่เต๋าเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะ ปรับเปลี่ยนพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ๆเพื่อกับครอบครัวเขาคือสุดท้ายแล้วทำทุกอย่างก็เพื่อลูก
เราเห็นเต๋าดราก้อนไฟวันนี้กับเต๋าดราก้อนไฟเมื่อเป็นที่เป็นศิลปินคนละคนวันนี้คุณดูโคตรธรรมชาติแล้วมันดูมีความสุขแบบอ๋อยังไม่เห็นว่าตอนที่เราคุยกันเต๋าจะไม่ยิ้มอยู่ตอนไหนเลย
จริง
ครับ
โดนเราแกล้งหรือการพูดคุยกับพนักงานหรืออะไรมันมีความสุขมากอะไรเงี้ยลองดูนะครับผมว่าในการดำเนินชีวิตถ้าคุณหาโมเมนต์ชีวิตได้เจอถ้าใครไม่เจอพยายามต่อแค่นั้นเอง
อืม
พี่เต๋าก็เคยทำธุรกิจในกรุงเทพมา
ครับ
วันหนึ่งมันก็ยังไม่เต็มที่พอมาถึงที่นี่ก็ยังไม่ได้เต็มที่หรอกผมว่าเขาก็ต้องหาอีก
ใช่
ทีนี้มีอะไรอยากทำต่ออีกไหมพี่เต๋า
อยากจะทำเป็นสปา wellness
เรื่องความงามเนี่ยเหรอ
ทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับครบวงจรในนั้นเลยมาวันเดียวก็จบเลย
อ๋อเหรอ จบ
ครับ
มีนวดมีกินมีทำเล็บมีทุกอย่างเลยเป็น
หนูว่า อ๋อ
wellness อันนี้ก็คือเป้าต่อไปเป็น wellness แล้วเป้าการมีลูกอีกคนคุณคิดไหม
จริงๆก็อยากมีลูกสาวเพิ่มอีกหนึ่งคนเดี๋ยวดูก่อน รอดูก่อนว่าเอาคนที่สองนี่ให้โตอีกสักพักหนึ่ง
พี่เต๋าพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเกิดมาเป็นผู้หญิงผู้ชายอย่างน้อยหนูเชื่อว่าเขาได้รับความรักจากพ่อแม่แน่นอนเพราะว่าพ่อแม่คือรักกันแล้วก็มีความรักในครอบครัวที่มันอบอุ่นนะพี่
ตั้งใจมาคุยพี่เต๋าเลยเพราะว่าวันหนึ่งเวลาเรามาพัทยาเราจะมาหาใครก็มีอยู่ไม่กี่คนหรอกที่เราจะมาหาหนึ่งในนั้นก็มีเต๋าเนี่ยแหละที่แบบเปิดร้านกาแฟถ่ายรูปสวยอาหารดีแล้วร้านนวดก็สะอาดสองอย่างเนี้ยที่เราเห็นเสมอเลยก็คือร้านกาแฟก็สะอาดอันนี้ก็สะอาดอ้าวคุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณมากพี่เต๋าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีมากครับขอบคุณมากครับพี่อ๊อขอบคุณ
พี่เต๋าขอบคุณครับ
ก็ฝาก Our Shot เป็นร้านกาแฟที่อยู่ข้างเซ็นทรัลพัทยากับร้านนวดชื่อว่าชีวารม
มากพี่โก ชีวลมถูกต้องครับ
นะครับก็อยู่ข้างๆกันเลยติดกันเลยบ๊ายบายวันนี้มีความสุขดูเสร็จแล้วคุณขับรถมาพัทยาก็ได้ผมว่าเขาพร้อมรอต้อนรับคุณแหละโอเควันนี้พี่เต๋าขอบคุณ
พัทยากลาง
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากลาไปก่อนคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
หนูต่อนะอีก2 ชั่วโมงนะ
ฮะเดี๋ยวเรามีสัมภาษณ์ต่อนะ
อ่า